สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปทัวร์ ห้า คาเฟ่รอบมอศรีปทุมกันค่ะ เริ่มกันที่ร้านแรกกันเลย มีชื่อว่าร้านพายทีคอฟฟี่โรสเตอร์ร้านตกแต่งน่ารักมาก เหมาะกับเพื่อนๆที่จะมานั่งอ่านหนังสือ หรือว่าจะมานั่งชิลๆก็ได้นะ จะบอกว่าร้านนี้ชาเย็นอร่อยมาก ถูกใจสุดๆ ไปต่อกันที่ร้านที่ สอง เลยค่ะ ร้านโบสสตูดิโอนั่นเองอยู่ใกล้มอศรีปทุมมากๆ มีคาเฟ่แล้วก็มีสตูดิโอไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยมาเรียนเดินแบบกันได้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็มาได้เลย มาต่อกันที่ร้านที่ สาม กันค่ะ ร้านเลดีนนั่นเอง จะบอกว่าร้านนี้ไอติมมีหลากหลายรสชาติมาก แถมอร่อยสดชื่น เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยค่ะ ร้านบรรยากาศดีสุดๆ วันนี้สั่งเป็น mint choc chip ถูกใจสาย mint choc แน่นอนค่ะ แถมราคาก็ไม่แพงด้วย ต่อกันที่ร้านที่ สี่ กันเลยค่ะ ร้านคอพาโนคาเฟ่ เป็นร้านเล็กๆ สองชั้น น่ารักตกแต่งแบบธรรมชาติ ทางร้านมีทั้งเมนูเครื่องดื่ม อาหารคาวของหวานและเบเกอรี่ เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบในที่เดียวเลย ต่อกันที่ร้านสุดท้ายกันเลยค่ะ ร้านฮาโลดอทนั่นเอง จะบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากถ่ายรูปก็ปัง
มุม
กาแฟก็เด็ด ขนมก็ดีงาม บอกเลยว่าเพื่อนๆต้องห้ามพลาดกันนะคะถึงตรงนี้กันแล้วเพื่อนๆอย่าลืมไปเช็คอินตามกันนะคะ
ดู
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย